ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องการสร้าง OKR นะคะทีนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่า OKR ลักษณะของ OKR ที่ดีเป็นอย่างไร เราไม่ลืมคำว่า OKR Superpower ใช่ไหมคะ F A C T S F คือ Focus A คือ Alignment C คือ Commitment T คือ Tracking S คือ Stretch นั่นหมายความว่า OKR ที่ดีต้องมีความท้าทายนะคะ เป้าหมายเป็นเชิงคุณภาพ มี Key Result ผลลัพธ์หลักที่วัดได้ในลักษณะที่เป็น Outcome ทีนี้ O กับ เค อาร์ เรามีการสร้างอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในภาพนี้นะคะ เป็นภาพของโครงสร้างองค์กรที่ถูกกำหนดวัตถุประสงค์มาจาก ซี อี โอ แต่การที่ ซี อี โอ จะกำหนด Objective หรือ O ใน OKR นี้นะคะ มาดูว่า Mission หรือพันธกิจ แล้วก็ Value ขององค์กรคืออะไร ในไตรมาสนี้เขาอยากให้องค์กรมีอะไรบ้างโดยที่สอดคล้องกับพันธกิจ หรือค่านิยม หรือในเรื่องของกลยุทธ์ขององค์กรนะคะ Company Objective ซี อี โอ ตั้งแล้วนะคะ ถ่ายทอดลงมาให้หน่วยงานต่างๆ ตั้งเป้าสอดคล้องกับระดับบน ในส่วน Department ก็ถ่ายทอด Objective ของตัวเอง ถ่ายทอดลงมาที่ทีมงาน หรือตัวพนักงานเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ นะคะ ตัว Department ทีม หรือตัวพนักงาน ก็มีตั้ง Objective และตัว Key Result เพื่อเป็นตัววัดว่าคุณมีการบรรลุความสำเร็จของ Objective ด้วย Key Result ด้วยอะไรบ้าง เราจำได้ใช่ไหมคะว่า Objective ตั้งคือ สาม สี่ หรือ ห้า ตัวใน หนึ่ง ไตรมาส เค อาร์ หรือ Key Result เราก็ตั้ง หนึ่ง สอง สาม ตัวใน หนึ่ง Objective ใน หนึ่ง ตัวนี้นะคะ ในส่วนของ Key Result เราจะเห็นว่ามันมีคำว่า Tactic หรือ Task to do มีบางคนสับสน ยกตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะมีความเข้าใจในที่มาจาก เค พี ไอ เค พี ไอ อย่างเช่น ยกตัวอย่างว่าพนักงานสรรหาบุคลากร เขามี เค พี ไอ ว่าวันนี้เขาจะต้องสัมภาษณ์คนได้ ห้า คน ในหนึ่งเดือนเขาจะต้องมีคนที่เขาจะต้องโทรศัพท์ไปสัมภาษณ์ สามสิบคูณห้าก็ร้อยห้าสิบ มี เค พี ไอ ตั้งเป้าว่าในหนึ่งเดือนนี้เขาต้องได้คน สาม คน การโทรศัพท์วันละ ห้า รายได้อะไรไหมคะ มันเป็น Key Result หรือเปล่า ยังไม่ใช่ มันแค่เป็นส่วนหนึ่งของการให้เกิดผลลัพธ์ การที่คุณโทรศัพท์ ห้า รายได้อะไรไหม สิ่งสุดท้ายมันคืออะไร หรือตัวอย่างอันหนึ่งนะคะ เด็กคนหนึ่ง นะคะเด็กมหาวิทยาลัยสอบข้อสอบได้ เก้าสิบเก้า คะแนนเต็มร้อยนี่เขาเรียกว่าอะไรคะ Output หรือ Outcome นี่คือผลลัพธ์ขั้นต้น สอบได้คะแนน เก้าสิบเก้า ส่วนร้อย แต่คำว่า Outcome คือผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไรคะ เขาสามารถที่จะไป entrance ติดเข้าจุฬาลงกรณ์ได้ เช่นเดียวกัน Recruiter หรือพนักงานสรรหา โทรศัพท์วันละห้าราย มันไม่ใช่ Key Result แต่ Key Result คืออะไรคะ ได้คนที่เป็นคนเก่งมาหนึ่งคน คนเก่งหนึ่งคนก็จะเป็นตัวสอดคล้องวัดว่า Objective คืออะไรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูนิดนึง การที่เราตั้ง Objective กับ เค อาร์ นะคะ จะมีสองแบบนะคะ ก่อนจะดูตัวอย่าง มีลักษณะของการเชื่อมโยงระหว่างที่เป็น Top Down กับ Bottom Up อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เป็นลักษณะในระดับเดียวกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะในองค์กรต่างๆ ก็จะมีทั้งสองแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของบนลงล่างและล่างขึ้นข้างบน หรือแม้แต่ในระดับเดียวกันนะคะ ในส่วนที่เป็นตัว bottom up หรือ top down นะคะ ยกตัวอย่างอันนี้นะคะ เราจะเห็นว่าในหนึ่งองค์กรจะมี tier ก็คือทั้งหมดมีสี่ layer นะคะ เบอร์หนึ่งก็คือ ซี อี โอ เบอร์สองก็จะเป็นลักษณะของหน่วยธุรกิจ อันจะตัวอย่างนะคะ สาม สี่ ก็จะเป็นลักษณะของเป็น department หรือเป็นทีมหรือพนักงานนะคะ เบอร์หนึ่งกับสอง อันแรกก็คือเวลาเราตั้ง objective หรือการสร้าง objective ผู้บริหารระดับสูงก็คือ tier หนึ่ง ตั้ง objective ที่เป็นตัวหลักขององค์กร ในไตรมาสหนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ อย่าลืมว่าไตรมาสหนึ่งจะตั้งประมาณ สาม ตัวเป็นอย่างน้อย ตั้งเสร็จแล้วเป็นตัวตั้ง ต่อไปก็ถ่ายลงมาที่ผู้บริหารระดับรองลงมาคือ tier สองนะคะ tier สองก็ตั้ง objective ตามที่ระดับบนก็คือ ซี อี โอ หนึ่ง สอง พอไหมอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นระดับ department แล้วก็ระดับทีมแล้วก็พนักงาน ระดับที่ สาม กับ สี่ นะคะ พอได้โจทย์ที่เป็น objective มาจาก tier หนึ่งก็ ซี อี โอ tier สองก็คือหน่วยธุรกิจแล้ว tier สาม สี่ ก็มาตั้งเหมือนกันนะคะ ตั้ง objective ของหน่วยงานตนเอง ให้สอดคล้องกับ objective ของระดับบน เช่นเดียวกัน พนักงานแต่ละคนก็สร้าง objective ของตัวเองนะคะ ให้สอดคล้องกับ objective ของหน่วยงานที่เหนือตัวเองขึ้นไปนะคะ ตัวอย่าง อันนี้จะเป็นลักษณะของการเชื่อมโยงนะคะ บนลงล่างแล้วก็ล่างขึ้นบน ถ้า ซี อี โอ บอกว่า เขาอยากให้องค์กรมีความสามารถในการสร้างกำไรได้เพิ่มขึ้น เราคิดดูสิคะว่า เราเป็นฝ่ายผลิต เราคนนี้เป็นฝ่ายการตลาด รับผิดชอบการตลาดคนหนึ่งรับผิดชอบฝ่ายผลิต ทำอย่างไรให้สามารถที่จะ ตอบโจทย์วัตถุประสงค์ของ ซี อี โอ ได้ ซี อี โอ บอกว่า ต้องการให้มีความสามารถสร้างกำไรได้เพิ่มขึ้น ในส่วนของฝ่ายการตลาดจะทำอย่างไร เขาก็ตั้ง Objective ไว้อย่างไรคะ ฝ่ายผลิตก็ตั้ง Objective ไว้อย่างไรนะคะ แผนกบริหารลูกค้าสัมพันธ์ เป็นหน่วยงานที่รองลงมาจากฝ่ายการตลาด แผนกส่งเสริมการขายก็เป็นหน่วยงานที่รองลงมาจากฝ่ายการตลาดนะคะ เรามาดูกัน พอ ซี อี โอ ตั้งโจทย์แบบนี้แล้ว ฝ่ายการตลาดก็บอกโอเค การที่จะสร้างได้กำไรเพิ่มขึ้นได้ ก็ต้องมียอดขายเพิ่มขึ้น อ่าก็ตั้ง Objective ตรงนี้ไป ฝ่ายผลิต กำไรเพิ่มขึ้นมันก็ต้องมาจากสินค้าถูกไหมคะ เขาก็ทำยังไงดี ให้กำไรเพิ่มขึ้นก็ตั้ง Objective ว่าต้นทุนการผลิตลดลง ถ้าต้นทุนการผลิตลดลงกำไรจะเพิ่มขึ้นเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะ ฝ่ายการตลาดมีแผนก สองแผนก แผนกบริหารลูกค้าสัมพันธ์ และแผนกส่งเสริมการขายก็ตั้ง Objective ที่ไปตอบโจทย์ของฝ่ายการตลาด ฝ่ายการตลาดบอกว่ายอดขายที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น Objective ของแผนกบริหารลูกค้าสัมพันธ์อะไรดีล่ะอ๋อโอเค สร้างความจงรักภักดีของลูกค้า ความจงรักภักดีก่อให้เกิดยอดขายได้หรือเปล่าคะใช่เลย ในขณะที่แผนกส่งเสริมการขาย เขารู้ว่า Objective ของแผนกบริหารลูกค้าสัมพันธ์ คือสร้างความจงรักภักดีของลูกค้า เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการตั้ง Objective ที่สอดคล้องกับนายของเขาคือฝ่ายการตลาดด้วยการจัดกิจกรรมคืนกำไรให้ลูกค้า เห็นไหมคะว่า Objective ของตัวแผนก Objective ของตัวฝ่ายก็จะไปตอบโจทย์ของ Objective สุดท้ายก็คือของ ซี อี โอ นี่คือลักษณะ bottom up ในขณะที่ฝ่ายผลิต ตั้ง Objective ตอบโจทย์ ซี อี โอ ว่า โอเค กำหนดว่าต้นทุนการผลิตลดลง เขาก็มีแผนกควบคุมคุณภาพการผลิต เขาก็ตั้ง Objective ที่ไปสอดคล้องกับฝ่ายผลิตบอกว่า ถ้าอย่างนั้นผมจะตั้ง Objective ว่าควบคุมอัตราปริมาณของผลิตของเสียให้น้อยที่สุด ปริมาณของเสียน้อย ต้นทุนก็จะน้อย นะคะ นี่คือในลักษณะของการสร้าง Objective ตัวที่หนึ่ง